และ basket แม่งก็ออกมาแต่ high flow ทั้งนั้นเลย พอ high flow ปุ๊บแม่งก็ไหลเร็วอีกคั่วแม่งก็นอดิกเข้าไปอีกคั่วแม่งละเอียดแบบนี้ เพราะนั้นถ้าเราไม่มีเครื่องบดที่ดีไปต่อไม่ได้เลย
ต้องเอาผู้ผลิตมานั่งคุยกันว่าคนไทยเขากินแบบนี้กัน
ใช่ ยุคก่อนเขาก็ยังไม่ได้ละเอียดขนาดนี้นะเครื่องเก่าๆก็เลยตามไปไม่ค่อยทัน พวกเครื่องบดอ่ะส่วนใหญ่อ่ะเก่าๆอ่ะขายทิ้งหมดอ่ะต้องไปซื้อใหม่หมดเลย นี่แหละเลยเป็นที่มาว่ามันไม่ใช่อะไรก็บดได้สำหรับ Espresso สมัยใหม่ แค่เครื่องมี pre-infusion เบอร์บดก็ละเอียดขึ้นแล้วครับ หลายหลายคนไม่รู้นะคิดแบบธรรมชาติเลย น้ำมันยังไม่ถูกแทรกซึมเลยอยู่ดีอัดมา9บาร์เพราะนั้นมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรใช้เบอร์บดหยาบๆได้ แต่ชอบตรงที่มันไม่ว่าจะละเอียดขนาดไหน มันก็จบ2วิเท่าเดิม เออเสียงเรียนเนี้ย เฟืองมันใหญ่ เฟือง102 102มิล
สอง
ใหญ่กว่า EK อีก หอมกว่า EK ดีกว่า EK ดีกว่าทุกด้านตอนนี้ โอเคเนี่ยเราก็ได้ Zero Retention ทุกดอกเลย เชื่อว่าเดี๋ยวเทรนด์ต่อไปอ่ะอาจจะเป็นพวกเข้มแต่คุณภาพดีขึ้น ใช่ไหม แบบผมก็เชื่อว่ามันเป็นแฟชั่น เดี๋ยวพอจนเนี้ยกินชุดแบบสไตล์นอร์ดิกจนเบื่อแล้ว แม่งต้องกลายเป็นกลับมา old school แต่คุณภาพดีขึ้นอ่ะ
เริ่มกลับมาไม่ฉีเข้ม
เออเออ พอลูกศิษย์ครูไปที่อิตาลีมาเขาบอกว่าเข้มก็จริงนะ แต่เขาเข้มแบบมีอรรถรสเว้ยมันจะไม่ได้เข้มแบบบ้านเรา แบบปลาไหม้อย่างเดียว เออ น่าสน เราก็เริ่มทำเทรนเลยก็ได้ อย่าเอาห้วยห้อมเนี่ยแหละคั่วให้ไหม้ไปเลย <laughs> ไม่ใช่
โอเลี้ยงห้วยห้อง
โอเลี้ยงห้วยห้อม เรียบร้อย โอ้โหละเอียดเป็นแป้งพับ
กล้องอีกตัวอยู่ไหนแล้ว
มา
กล้องอีกตัว
โอ้โหเราอยู่สองคนกล้องหันไปเลย
พร้อมนะฮะผมไหลแล้วนะครับผม ปล่อยให้ไหลไปนะฮะ อันแน่นอนนะครับ ตอนนี้นะฮะ เบอร์บดเราใช้ห่างกันมาตั้ง3คลิกนะฮะ นั่นสวยงามนะฮะ มาแล้วครับ รวมสายกันสวยงามนะฮะ โอ้โห เฮ้ เนี่ย เวลาเดียวกันเป๊ะเลยแม่งละเอียดมาก <laughs> โคตรดีครับท่านผู้ชม
นี่เลยครับ ไลฟ์นี้บทจาก
โอ้กระเด็นน้ำมันตื้นไปหน่อย กระจาย จะได้ภาพต้องใส่กระเด็นใส่หน้า แตกใส่หน้า เรียบร้อย เอาแบบอุณหภูมิร้อนแบบนี่เลยครับ steam นมเลยครับ 65 องศาโดยประมาณนะครับ ดูดิ โอ้โห ไลฟ์ไปล่ะ เยดโด เอาเยดโดนี่ออกรายการได้ไหม อเมริกาโนออฟอาร์ตครับผมแดกซะ